สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปนอกคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาตรวจสอบพลังงานของคุณ เพราะคุณทำให้ศัตรูนั้นอึ้ง ทึ่งในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณทำนะคะ ส่งผ่านพลังงานของคุณ อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์นะคะ อึ้งและก็ทึ่งนะคะจนต้องอ้าปากค้างเลยทีเดียว ลัคนาราศีที่โดดเด่นที่มาเจอคลิปรังคลิปนี้นะคะ Sagittarius ราศีธนูชาธาตุไฟ Mercury คนเกิดวันพุธธาตุน้ำ Virgo ราศีกันธาตุดิน มาราศีเมษราศีพิจิก Aries ราศีเมษธาตุไฟ Capricorn ราศีมังกรธาตุดิน Leo ราศีสิงห์ธาตุไฟ พลูโตธาตุลม มิถุนตุลกุม ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ มี หนึ่ง เก้า สิบ สิบห้า ห้า หก สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบสอง นะคะ ไพ่มุมพยานนะคะ เป็นพลังงานของคุณมีเทพ เทพธิดาพระจันทร์ ท้าววิรูปักษ์ และก็พระพิรุณ พลังงานของคุณตัวตนของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงสาวหรือว่าชายหนุ่ม จะมีความสุภาพอ่อนน้อมอ่อนโยน นะ มีความรักสวยรักงามนะคะ หรือว่าอ่อนหวานละมุนละไมจิตใจดีงดงาม สดชื่น อารมณ์นะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใส มีในเรื่องของ ชื่อเสียงหรือว่านะกลิ่นหอม ขจุนขจายนะคะ เรียกว่าทำให้ผู้คน หลงไหลรักใคร่ ตัวของคุณเป็นคนเยือกเย็นอ่อนหวานละมุนละไม มีจิตใจร่าเริงมีความสุขนะคะ แล้วก็จะเป็นผู้ที่มีความสุขทั้งกายและก็ใจ แล้วก็จิตใจดี มีความน่ารักสดใสอ่อนหวาน มีความเป็นผู้ให้นะคะ โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆ เป็นคนที่รักความสงบ ไม่ยึดติดกฎเกณฑ์ตายตัวในสังคม นะ เป็นคนอลุ่มอล่วยนะ ทำงานมีแบบแผนเจ้าระเบียบ มีไหวพริบปฏิภาณดี สายตาแหลมคมไวต่อเหตุการณ์ และเป็นคนช่างสังเกต เป็นคนช่างพูดช่างเจรจา รู้จักหลบหลีกนะคะ หลีกเลี่ยงพยานอันตรายต่างๆนะ เป็นคนที่ ใช้วาจาใช้คำพูดในการติดต่อประสานงาน นะ ในเรื่องของรายได้ค่อนข้างจะเป็นคนที่หาเงินง่าย หาเงินคล่องนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักอาจจะเป็นคนที่รักง่ายหน่ายเร็ว นะ และ ท้าววิรูปักษ์นะคะ ก็จะเป็นพลังงานของคนที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแล ท้าววิรูปักษ์นะคะ เป็นกลุ่มของบุคคลที่มีความสุขุมเยือกเย็นนิ่งสงบ แล้วก็เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง ขจัดปัดเป่าปัญหาต่างๆ มีพลังจิตที่เข้มแข็ง มีญาณหยั่งรู้ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ เป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยบารมีและความเชื่อในเรื่องของศาสนาและหลักธรรมะนะคะ ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีสัญชาตญาณหวาดระแวง นะคะ รู้จักการรักษาตัวรอด มีไหวพริบในการต่อสู้ตอบโต้ ป้องกันตัวเองอย่างน่าเกรงขาม และใช้ความสงบ สยบความเคลื่อนไหว มีจิตใจเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเยือกเย็นมุ่งเน้นในเรื่องของการ นั่งพิจารณาทบทวนไตร่ตรอง ในการตัดสินก่อนลงมือทำเสมอเป็นผู้ที่รอบคอบนะคะ เป็นผู้นำนะในการ เรียกได้ว่าสามารถที่จะมุ่งมั่นทำในสิ่งต่างๆนะต่อสู้กับอุปสรรค ปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ มีในเรื่องของการบริหารจัดการการเงินนะ มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการมองหาโอกาส หมุนเงินหาเงินถ่ายเทนะทรัพย์สินเงินทองตลอดเวลา เป็นผู้ที่มีสติปัญญาความสามารถในการบริหารจัดการการเงินได้เป็นอย่างดี นะคะ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม และพระพิรุณนะคะก็จะเป็น บุคคลนะคะ ตัวของคุณเนี่ยเป็นผู้ที่มีในเรื่องของ มักที่จะทำธุรกิจการงานนะคะ อาชีพที่ เป็นบุคคลที่มีความสร้างสรรค์นะ มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ในเรื่องของทรัพย์สินทางด้านปัญญา นวัตกรรมใหม่ๆ สามารถที่จะใช้ สติปัญญานะคะ แตกฉานในเรื่องของการสร้างผลงานและก็ประโยชน์ให้กับตัวเองและผู้อื่น นะ เป็นผู้ที่บุกเบิกธุรกิจการงานใหม่ๆนะคะ หรือว่านะคะ เป็นคนที่ทำงาน ค่อนข้างที่จะ มีในเรื่องของ การสร้าง เอ่อ ชื่อเสียงหรือว่าความสำเร็จนะ คุ้มค่ากับสิ่งที่ เสียไปนะคะ เป็นคนที่มีจินตนาการล้ำเลิศในเรื่องของธุรกิจการงานนะ ประกอบอาชีพ นะคะ ที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางนะคะ เป็นนักคิดค้นนักประดิษฐ์นักออกแบบ นะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในด้านอาชีพการงานโด่งดังเป็นที่รู้จัก ผลงานเป็นอมตะนะคะ นักประดิษฐ์นักออกแบบต่างๆนั้นเป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวางใจดี มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะ เป็นผู้นำ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิ่งที่ ศัตรูนะคะเห็นในตัวของคุณและรู้สึกอึ้งทึ่ง นะคะโดดเด่นเป็นเรื่องอะไรมาดูซิพลังงานของคุณนั้นโดดเด่นนะคะ เป็นเรื่องอะไร พลังงานของคุณตัวตนของคุณแปดดาบนะคะ ตัวของคุณน่าที่จะมีการ move on หรือว่าการที่แบบเหมือนไม่ได้มีการปะทะซึ่งซึ่งหน้าหรือว่ามีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ทำงานที่อยู่ที่อาศัย นะจากสถานการณ์เดิมๆเหตุการณ์เดิมๆเรื่องราวความทุกข์เศร้า ความวิตกกังวลใจหรือแม้กระทั่งนะคะ คุณอาจจะเจอสถานการณ์นะความรักความสัมพันธ์ที่เรียกว่ามีปัญหากันนะเลิกรากันหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของอที่ทำงานที่อยู่ที่อาศัยแล้วตัวของคุณเนี่ยมีการ move on เปลี่ยนแปลงนะไปทำสิ่งใหม่ๆนะแม้ตัวของคุณจะมีความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจมีความทุกข์ใจอยู่แต่คุณก็สามารถที่จะนะคะเอ่อมีจิตใจที่เข้มแข็ง แล้วก็อดทนเผชิญหน้ากับอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ลุกขึ้นสู้ได้นะคะเรื่องราวสถานการณ์เหตุการณ์เก่าๆนะสังคมเก่าๆความสัมพันธ์เก่าๆนะสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวดทุกข์ทรมานเสียใจคุณน่าที่จะเป็นคนที่เหมือนกับว่า ไม่ยึดติด อยู่กับสิ่งเดิมๆปัญหาเดิมๆนะแล้วก็มองหาสิ่งใหม่ๆที่จะทำให้ตัวของคุณได้มีโอกาสดีๆได้รับความสำเร็จอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นสิ่งที่ศัตรูเห็นนะคะศัตรูของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนรักเก่าเพื่อนเก่าสังคมเก่านะที่เขารู้จักกับคุณว่าอดีตเนี่ยคุณไม่ได้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคุณเป็นคนที่นะมีปัญหาในเรื่องการเงินคุณมีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณมีปัญหาหรือว่าคุณประสบพบเจอนะปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายแต่ปัจจุบันนี้คุณน่าที่จะเอาชนะ ปัญหาและก็อุปสรรคนะแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจเชื่อมั่นนะในความรู้ความสามารถเชื่อมั่นในศักยภาพนะคะในสิ่งที่คุณทำแล้วแม้คุณจะรู้สึกเจ็บปวดทุกข์ทรมานเสียใจกับเหตุการณ์เรื่องราวในอดีตแต่คุณก็ไม่ได้นะทำให้เหมือนกับว่าไม่ได้นำเรื่องราวในอดีตมาใส่ใจมาเป็นปม ในชีวิตของคุณ คุณสามารถจะเริ่มต้นนะคะทำธุรกิจการงานสิ่งใหม่ๆได้ หรือว่าคุณอาจจะได้รับโอกาสดีๆ หรือว่ามองหาโอกาสดีๆ ทำให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จนะ คุณไม่ได้ยึดติดอยู่กับความทุกข์ ความทรมาน ความเสียอกเสียใจ หรือว่าสิ่งที่ศัตรูคาดหวังว่าอยากจะให้คุณพังพินาศนะคะ ในเรื่องของชีวิตของคุณนะ คุณพยายามเนี่ยทำสิ่งใหม่ ไปโฟกัสสิ่งใหม่นะ เพื่อที่จะมีชีวิตที่ดีและมีความสุขนะ สิ่งที่ศัตรูเห็นก็น่าจะเป็นในเรื่องของความที่ตัวของคุณสามารถที่จะเรียกว่าตัดปัญหา หรือว่า move on จากสิ่งเดิมๆ ความทุกข์นะเดิมๆ แล้วสามารถที่ไปสร้างความสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ศัตรูเห็น หรือว่านะทุกคนที่เขาเห็นเนี่ยแหละนะว่าคุณไม่ได้ยึดติดอยู่กับปัญหา ไม่ได้ยึดติดอยู่กับ สิ่งเก่าๆ หรือว่าความทุกข์เก่าๆนะ อุปสรรค ปัญหาต่างๆนะ ไม่ได้สามารถที่จะมาขัดขวางความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าความมุ่งมั่นความตั้งใจของคุณได้เลย จิตใจของคุณนั้นเข้มแข็งและกล้าแกร่งมากๆ ในสิ่งที่ศัตรูหรือว่าคนที่เขารู้จักกับคุณได้เห็นณตอนนี้เวลานี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่คุณทำให้ศัตรูรู้สึกอึ้งทึ่งนะคะ จะเป็นเรื่องอะไร บ้าง เขาอึ้งและเขาก็ทึ่ง นะคะ ในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณเป็นณตอนนี้เวลานี้ ปัจจุบันนี้นะเป็นเรื่องอะไรนะคะ เรื่องที่หนึ่ง นะคะ เป็นพลังงานของ อ่าสงสัยจะกลับด้านไพ่หรือเปล่า คงไม่ใช่นะคะ The Magician เด็กถ้วย เด็กถือถ้วย นะคะ The Lover เรื่องที่หนึ่งนะคะ พลังงาน The Magician ผู้หยั่งรู้ดินฟ้า พลังงานของ ผู้รู้ พลังงานของผู้ตื่นรู้ครูบาอาจารย์ พลังงานของปาฏิหาริย์นะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยสนับสนุนช่วยเหลือ หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ความเชี่ยวชาญ ความโดดเด่นที่มันแฝงอยู่ในตัวของคุณนะ ซึ่งคุณนะได้นำสิ่งเหล่านั้นไปสรรสร้างนะคะ บางสิ่งบางอย่างให้กับตัวของคุณ The Magician เป็นพลังงานของผู้รอบรู้ เป็นพลังงานของปาฏิหาริย์ เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาคอยสนับสนุนช่วยเหลือคุณนะ ในสิ่งที่คุณทำอาชีพการงานที่คุณทำแม้คุณจะเหมือนกับว่า เรียกได้ว่าอาจจะอายุไม่มากนักนะคะ แต่คุณได้รับพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สนับสนุนเนรมิตให้ตัวของคุณประสบความสำเร็จนะคะ คุณเป็นที่รักของผู้คน คุณเป็นคนที่อ่าคิดดีพูดดีทำดีปฏิบัติดี เป็นคนที่มีความอดทน มีความมุมานะเพียรพยายาม ที่จะสรรสร้างให้ชีวิตของตัวของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียง ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย คุณบอกไม่สนใจนะ สิ่งที่ฉันจะต้องทำก็คือต้อง move on หรือว่าไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณสามารถเยียวยาความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมาน ความเสียใจของคุณ แล้วก็ไปนะคะ ใช้ความรู้ความสามารถ สิ่งที่คุณเรียนรู้มาสรรสร้างนะคะ ความสุขให้กับตัวของคุณได้นะ แล้วคุณก็ได้รับความยุติธรรมนะ จากการที่ตัวของคุณเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในความดีสิ่งดีงามมาตลอด สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณคือคุณได้ค้นพบ ในเรื่องของความเจ็บปวดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะ ทำให้คุณได้ค้นพบความรู้ความสามารถ ความพิเศษเฉพาะด้านของคุณ อาชีพเฉพาะด้านของคุณ ที่ทำให้ตัวของคุณเนี่ยไปสู่เส้นทางแสงสว่างนะ บางคนท่านคือแบบเอออาจจะไม่ได้เรียน อาจจะไม่ได้ศึกษาด้านนี้มา แต่นะด้วยความที่อยากจะหลุดพ้นในเรื่องของความทุกข์ ปัญหาการเงิน ปัญหาการงาน สิ่งต่างๆ ก็เลยทำให้ตัวเองได้ไปค้นพบ เกี่ยวกับความรู้ความสามารถที่มันหลบซ่อนอยู่ภายในนะคะ เออ ก็อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ ความรู้ความสามารถที่เราอาจจะไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้มา แต่เรามีความชอบอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วเราไปต่อยอดนะ อย่างเช่นหมอดูหลายๆท่านที่อยากจะสร้างอาชีพสร้างรายได้ บางคนท่านซื้อหนังสือมาอ่านนะคะ หรือว่าไปเรียนไปเข้าคอร์สต่างๆ เรียนเดือนเดียวก็สามารถที่จะมาทำนายดวงอ่านไพ่ได้ ดูดวงได้ หรือว่าบางคนท่านศึกษาจากช่องทางอื่นๆนะ โซเชียลต่างๆเนี่ย เพราะว่านะการพูดการเจรจา การศึกษามามาจากเทคโนโลยีโซเชียลต่างๆ ทำให้ตัวของคุณได้ค้นพบความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน นำมาต่อยอด นำมาสร้างรายได้ แล้วก็มีชื่อเสียงและความสำเร็จได้ นี่คือสิ่งที่ศัตรูอึ้งและก็ทึ่งในตัวของคุณนะคะ เขามีความรู้สึกว่า เฮ้ย คุณทำได้ไง คุณเรียนรู้ได้ยังไง คุณเก่งได้ยังไงนะคะ และคุณทำให้ศัตรูอึ้งนะคะ แล้วก็ทึ่งในสิ่งที่คุณทำ The Judgment คุณมีการนะคะ เรียกว่ายุตินะคะ หมดเวรหมดกรรมวิบากกรรมบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของวิบากกรรม การ ไม่ยุตินะในการก่อเวรก่อกรรม กับคนที่เขาเคยทำร้ายคุณนะคะ ไม่ว่าจะทำร้ายในรูปแบบไหนก็ตาม ทำร้ายจากการกลั่นแกล้งนะคะ เอ่อ จากการทำงานนะ ทำร้ายจากในเรื่องของความรัก ทำร้ายจากในเรื่องของความสัมพันธ์ นะคะ คุณปล่อยให้ เจ้ากรรมนายเวร คุณปล่อยให้ ผู้คนเหล่านั้นที่เคยกลั่นแกล้งใส่ร้ายป้ายสีคุณหรือว่าทำลายชีวิตของคุณล้มพังพินาศ นะคะ จนเหมือนกับว่าแทบจะเอาชีวิตไม่รอดเนี่ยนะตึกพังทลายชีวิตของคุณพังทลายอาชีพการงานต้องเปลี่ยน นะต้องออกงานต้องเปลี่ยนงานกระทันหันต้องเอ่อชีวิตพังอ่ะชีวิตครอบครัวพังความรักพัง นะคะถูกแย่งชิงคนรักไป สิ่งเหล่านี้ คุณเชื่อว่านะคะคนเหล่านี้จะได้รับผลกรรม นะคุณไม่ตามที่จะไป เรียกว่าไปสาปแช่งหรือว่าไปจองล้างจองผลาญหรือว่าไป เอ่อเรียกว่าไปเอาคืนไปทวงคืนสิทธิ์นะคุณเหมือนกับว่าหันหลังให้กับผู้คนเหล่านี้เลยแล้วก็ปล่อยให้ผู้คนเหล่านี้ รับผลกรรมชะตากรรมที่เขาได้ทำไว้กับคุณคุณเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสักวันหนึ่งเนี่ยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะ เปิดทางให้กับคุณจะเข้าใจคุณหรือว่าเหมือนกับเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไปลงโทษคนเหล่านั้นนะเออเรียกได้ว่าเหมือนกับผู้คนเหล่านั้นจะได้รับผลกรรมที่เขาทำกับคุณเองเนี่ยมันเป็นในเรื่องของผลกรรมของการที่แบบผูกอาฆาตผูกจองเวรกันนะคุณอาจจะเคยทำเขาแล้วเข้ามาทำคุณอย่างเงี้ยคุณก็เลยปล่อยเลยฉันไม่เอาละฉันไม่ก่อเวรก่อกรรมแล้วฉันนะหมด เออเรียกว่านะคะให้อภัยให้อโหสิกรรมนะแล้วก็ไม่ไปเอาคืนด้วยนี่คือสิ่งที่คุณทำนะคะแต่คุณเชื่อว่าผู้คนเหล่านั้นต้องได้รับผลวิบากกรรมแน่นอนแต่ตัวของคุณไม่ได้ไปเอ่อสร้างเวรสร้างกรรมต่ออีกแล้วนะคะ ก็เลยทำให้ศัตรูมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่โกรธทำไมคุณไม่เกลียดทำไมคุณให้อภัยนะคะและคุณทำให้ศัตรูอึ้งนะในสิ่งที่คุณทำ The Fool นะคุณนะคะเรียกได้ว่า รักอิสระนะคุณอยากจะทำอะไรก็ทำทั้งๆที่คุณเจอปัญหาเจออุปสรรคมามากมายนะคุณร้องรำทำเพลงสนุกสนานร่าเริงคุณโฟกัสที่งานที่เงินของคุณคุณโฟกัสที่ชีวิตของคุณทั้งๆที่ปัญหามันก็ยังอยู่ในหัวของคุณน่ะมันยังไม่หมดไปนะเออบางทีก็อาจจะมีในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรที่แบบมาคอยระรานมาคอยกลั่นแกล้งคุณมาคอยส่องมาดูชีวิตของคุณเนี่ยนะมาดูชีวิตของคุณเนี่ยเป็นคนเก่าๆเพื่อนเก่าๆสังคมเก่าๆเขายังมีความรู้สึกว่าคุณก็ยังมีความทุกข์อยู่นะคุณก็ยังไม่ได้มีความสุขนะคะแต่ทำไมคุณถึง นะสามารถที่จะปล่อยวางความทุกข์เหล่านั้นได้นะคะสามารถที่จะให้อภัย สามารถที่จะให้อโหสิกรรม หรือว่าสามารถจะพูดดีทำดีกับพวกเขาได้ นี่คือหรือว่าคุณอาจจะสามารถที่จะแบบไปโฟกัสชีวิตของตัวเอง โดยที่แบบไม่เครียด ไม่เอ่ยนะ ไม่พูดถึง หรือว่าไม่สาปแช่ง ไม่ทำอะไรพวกเขาเลย ก็เลยทำให้พวกเขามีความรู้สึกว่า เฮ้ย คุณทำได้ไงอ่ะ คุณปล่อยวางได้ไง คุณให้อภัย คุณให้อโหสิกรรมได้ไง จิตใจคุณเข้มแข็งมากนะ จิตใจของคุณไปโฟกัสที่ชีวิตงานเงินนะ ตัวเอง แล้วก็ให้อภัยเขาอย่างเงี้ย คุณทำได้ไงนะ ถ้าเป็นเขานะ ก็คือแบบตามสาปแช่ง ตามราวีนั่นแหละ แต่ตัวของคุณคือแบบไม่สนใจ ฉันร้องเพลง ฉันใช้ชีวิตอิสระ ฉันไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร และคุณทำให้ศัตรูอึ้งนะคะ ศัตรูนี้นะ น่าที่จะเป็นพลังงานของคนที่เคยเป็นครอบครัวนะ ครอบครัวภรรยาสามีญาติพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ย ที่เคยนะคะ สร้างความทุกข์อกทุกข์ใจให้กับคุณ สร้างปัญหาให้กับคุณนะ แล้วเขาก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับ เออ ก็มีภาระหนี้สิน ภาระความรับผิดชอบนะ แต่คุณก็ยังมีในเรื่องของการที่ เอ่อ อยากที่จะพยายามที่จะไปถึงเป้าหมายของคุณได้อะ เออ คุณก็มีปัญหาการเงินนะ แต่คุณก็ยังเหมือนกับมีจิตใจที่แบบ มุ่งที่จะช่วยเหลือเขา support เขานะ ดูแลเขาอะไรเงี้ยนะ อาจจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ ญาติพ่อแม่พี่น้องหรือว่าศัตรูที่แบบเหมือนเขาคิดว่าตัวของคุณก็ลำบากอะ แต่คุณกลับนะยังคิดอยากจะช่วยเหลือเขาอีกนะคะ ยังมีจิตใจที่เหมือนกับว่ายังจะไปให้มันถึงฝันอะไรเงี้ย หรือว่าคุณมีปัญหาสภาวะหนี้สินต่างๆ แต่คุณก็ไม่ไม่เคยกลัวนะ ไม่เคยทุกข์ใจ ไม่เคยเอาปัญหาต่างๆมาใส่ใจนะคะ เออ นะ ไม่ได้ไปฆ่าใครตุยนะ เป็นหนี้นะคะ ก็คือแบบว่ายัง ยังเหมือนกับว่าโฟกัสนะ ทำมาหากินอยู่นะ ยังอยากจะสร้างความมั่นคงอยู่นะ ก็เลยทำให้ศัตรูมีความรู้สึกว่า เขาเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับอาจจะทำให้คุณลำบากก็ได้นะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าต้องมาแบกรับภาระความรับผิดชอบตรงนี้นะ ทั้งๆที่เขาควรที่จะเออวางแผนชีวิตให้ดีอะไรเงี้ยนะ เป็นคนในครอบครัวของคุณ หรือว่านะเป็นพ่อแม่ของคุณได้ด้วยนะ แม้คุณจะลำบากแค่ไหน คุณก็อยากจะช่วยเหลือเขา support ดูแลเขานะคะ ก็เลยทำให้นะเขามีความสำนึกนะในสิ่งที่เขาทำนะ เคยใช้ชีวิตแบบเรียกได้ว่าเหมือนเออไม่เคยสนใจคนอื่นอะนะ มีแต่หาความสุขใส่ตัวเอง แล้วนะคะ ชีวิตก็เลยลำบากนะคะ ก็เป็นศัตรูเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ที่เป็นคนในครอบครัวนี่แหละ คุณทำให้ศัตรูอึ้งนะทึ่งในสิ่งใด นะศัตรูคนนี้ The Emperor เนี่ยเป็นพลังงานของหัวหน้างานหรือว่าคนที่มีอำนาจเกี่ยวกับการออกคำสั่งนะคะที่นะมีในเรื่องของ การที่ทำให้ตัวของคุณเนี่ยจะต้อง เจอเพื่อนหรือว่าสังคมนะคะเออเรียกว่าทำให้คุณเนี่ยตกระกำลำบากในเรื่องของอาชีพการงานดีกว่าอาจจะเป็นหัวหน้างานคุณ อาจจะเป็นคนที่แบบมีผลต่อการทำงานการเงินของคุณด้วยนะคะเขาอาจจะมีการสั่งนะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสถานที่ทำงานนะคะแล้วทำให้คุณเนี่ยไปเจองานที่มันหนักๆไปเจอเพื่อนไปเจอสังคมที่มันหนักๆนะคะแล้วท้ายที่สุดแล้วผล ในเรื่องของรายได้รายรับ ที่คุณควรที่จะได้รับมาจากความรู้ความสามารถของคุณเนี่ย คุณกลับเหมือนกับว่าคุณไม่ได้ใส่ใจเออให้ฉันทำอะไรก็ทำไปเถอะนะจะสั่งโยกย้ายฉันจะสั่งเปลี่ยนแปลงที่ทำงานฉันก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ฉันมีงานนะมีเงินเดือนทำก็พอศัตรูคนนี้คาดหวังกับการที่แบบจะทำให้คุณแบบเบื่อเบื่อหน่ายกับงานที่ทำไปเจอสังคมที่ไม่ดีไปเจอเพื่อนที่ไม่ดีนะคะเพื่อที่จะทำให้คุณเหมือนกับว่าบีบหรือว่ากดดันคุณให้คุณเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานไปอะไรเงี้ย นะคะก็เป็นบททดสอบทางด้านจิตใจแต่คุณบอกว่าไม่เป็นไรฉันทำได้ ฉันสามารถที่จะทำงานตรงนี้ได้ก็เลยทำให้ศัตรูอึ้งว่าคุณอดทนได้ไงอ่ะนะคุณถูกสังคมคุณถูกเพื่อนร่วมงานนะคะกลั่นแกล้งหรือว่าใส่ร้ายเจอสังคมที่ไม่ดีเจอเพื่อนร่วมงานที่ไม่ดีเหนื่อยลำบากเนี่ยแต่คุณก็ยังอดทนทำต่อไปนะก็เลยทำให้ศัตรูที่เป็นหัวหน้างาน นะที่เขากลั่นแกล้งคุณอ่ะให้เจอสังคมที่ไม่ดีเขาคิดว่าคุณจะกดดันแล้วคุณเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานแต่ไม่ นะคุณสามารถจะทำได้นะคุณอดทนนะคะก็เลยทำให้ศัตรูอึ้ง คุณทำให้ศัตรูอึ้งนะคะทึ่งในสิ่งที่คุณได้รับโอกาสนะคะโอกาสเนี้ยน่าจะเป็นในเรื่องของ งานนะที่เขามอบหมายหรือว่านะสิ่งที่เขาเหมือนกับว่าเอ่อเหมือนรอดูผลงานของคุณอะนะคุณอาจจะได้รับมอบหมายตำแหน่งหน้าที่การงานให้ไปแสดงนะความรู้ความสามารถบางสิ่งบางอย่างแล้วเขาคาดหวังว่า คุณต้องทำไม่ได้อะงานนี้คุณต้องทำไม่ได้แน่ๆนะคะคุณไม่มีความรู้ความสามารถด้านนี้คุณทำไม่ได้หรอกนะแต่คุณก็ไปเรียนรู้ นะคุณก็พอที่จะเหมือนกับเรียกว่านะจับพลัดจับผลูหรือว่านะเออพยายามจะทำให้มันได้และคุณก็นะทำได้ นะเขาอะคาดหวังว่าคุณแบบจะทำไม่ได้ไง แล้วก็กดดันตัวเอง แล้วก็เครียด แล้วก็ไม่มีความสุข แล้วก็เหมือนกับว่าอยู่ตรงนั้นไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ คืออยากจะให้คุณขายหน้าอับอายขายขี้หน้า ในสิ่งที่เขาบังคับคุณ แต่คุณทำได้ คุณบอกว่า เอ้ยทำอะไรก็ได้นะ ขอให้มีงานทำ ขอให้มีรายได้ประจำอะไรเงี้ยนะ คุณก็ทำได้ไง ศัตรูกลั่นแกล้งคุณในสถานที่ทำงานเยอะมากนะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงคุณให้คุณไปทำหลายสิ่งหลายอย่าง แต่คุณก็ยังทำได้อยู่ด้วยความอดทน และคุณทำให้ศัตรูอึ้งนะคะ ในสิ่งที่คุณทำ คุณน่าจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าใช้เซนส์ ใช้ความรู้ความสามารถ สิ่งที่คุณเรียนรู้มาประสบการณ์ก็ได้นะ บางคนท่านมีเซนส์นะคะ เกี่ยวกับการที่เหมือนกับไปเจอเพื่อน ไปเจอสังคม ไปร่วมงานกับเพื่อนที่แบบเราไม่อาจจะไม่รู้นิสัยใจคอของเขา แต่คุณก็สามารถที่จะเรียกว่าปรับตัวเข้าหาคนกลุ่มนั้นได้อะนะ สามารถที่จะทำงานร่วมกับเขาได้นะคะ แม้มันจะเหมือนกับว่ารู้สึกว่ามันจะอึดอัด มันจะเครียด มันจะกดดันแค่ไหน แต่คุณก็พยายามที่จะเรียนรู้ พยายามที่จะสนใจ พยายามที่จะใส่ใจนะ เพื่อที่จะนะอยากจะเป็นคนที่เหมือนสามารถจะทำงานกับคนอื่นได้เป็นอย่างดี เป็นที่ยอมรับนะ กับคนอื่นได้ประมาณนี้ คือแบบไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะต้องไปเรียนรู้ศึกษานะ เพิ่มเติมนะคะ คุณก็พยายามที่จะทำ พยายามที่เรียนรู้ พยายามที่จะอยู่นะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ตัวของคุณเนี่ยสามารถที่จะนำเอ่อความรู้ประสบการณ์ตรงนี้ไปต่อยอดธุรกิจการงานคุณได้ คุณก็เลยอดทนนะคะ แม้ว่าจะไม่เป็นที่ชื่นชอบ ชื่นชม ผลงานจะไม่ถูกอกถูกใจเพื่อนร่วมงาน หรือว่าถูกเพื่อนนะคะ เกลียดชังก็ตามแต่ แต่คุณก็อดทนนะคะ คุณก็ทำได้นะ คุณเหมือนกับว่าเก็บความรู้สึกไว้ในใจ และสิ่งที่คุณทำให้ศัตรูอึ้งนะคะ แม้ตัวของคุณจะไม่ได้เป็นที่รัก เออ นะคะ จะไม่ได้เป็นที่รักของคนรักของคุณแล้วก็ตามนะ คุณอาจจะถูกแย่งชิงคนรักของคุณไปนะคะ แล้วคุณก็ไม่ได้มีความสุขนะคะ เกี่ยวกับความรักตรงนั้น บางคนท่านคือแบบอาจจะเคยเป็นตัวจริง เคยเป็นภรรยาตัวจริง แต่อยู่มาวันหนึ่งนะ ก็อาจจะถูกมือที่สามแย่งชิงคนรักไป แต่คุณก็ไม่ได้เสียใจนะว่าการที่ตัวของคุณเนี่ยอยู่เป็นโสดเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่าย คุณจะไม่มีความสุข คุณสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ คุณสามารถมีความสุขได้ คุณสามารถมองหาความรักที่ดีได้ และคุณสามารถจะเหมือนกับว่าคือแม้จะลืมความทุกข์ไม่ได้แหละ แต่คุณก็คิดว่าคนที่แย่งชิงคนรักของคุณไปเนี่ย เขาไม่น่ามีความสุขหรอก เพราะว่าคุณรู้ดีว่าคนรักของคุณนะ มือที่สามแย่งชิงไปเนี่ย ท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตเขาก็จะต้องเจอวิบากกรรมอยู่ดี นี่คือนี่คือสิ่งที่คุณเหมือนกับว่าทำให้ศัตรูอึ้ง เพราะว่าคุณไม่ได้ขวนขวาย คุณไม่ได้รู้สึกแบบอยากจะได้คนรักของคุณกลับคืนมา คุณยิ่งอาจจะเหมือนกับว่าเออสนับสนุนให้เขาเออไปก็ดีแล้ว หรือว่าปล่อยวางแล้วนะคะ แม้จะมีความรู้สึกทุกอกทุกใจ หรือว่าไม่มีความสุขก็ตามแต่ท้ายที่สุด คนที่เขาได้ครอบครองคนรักของคุณไปชีวิตพวกเขาไม่ได้มีความสุขอย่างที่เขาเข้าใจนะคะ มันเป็นผลของวิบากกรรมนั่นแหละนะคะ ตัวของคุณก็คือแบบเรียกได้ว่าชีวิตปัจจุบันนี้น่าที่จะเหมือนกับหมดเวรหมดกรรมและนะคะ ในเรื่องของความรักเนาะ นี่คือสิ่งที่ทำให้ศัตรูอึ้งนะคะ และคุณก็น่าที่จะรู้ เหมือนคุณสัมผัสรับรู้ได้ว่าคนที่แย่งชิงคนรักของคุณไปไม่มีความสุขนะคะ และคุณน่าที่จะทำให้ศัตรูได้รู้ว่าเออคุณไม่ได้เสียดายสิ่งเหล่านั้น ท้ายที่สุดแล้วนะ ถ้าแบบคนเจ้าชู้หรือว่าคนนิสัยไม่ดีนะคะ ไปอยู่กับใคร หรือว่านะคนที่ไม่รู้จักพอในด้านของความสัมพันธ์เนี่ย ท้ายที่สุดแล้วก็สร้างปัญหาสร้างความวุ่นวายให้กับครอบครัวอยู่ดี นี่คือสิ่งที่ทำคุณทำให้ศัตรูหรือว่ามือที่สามรู้สึกอึ้งนะคะ ในความที่แบบคุณรับรู้ถึงความทุกข์ความเจ็บปวดท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาเจอวิบากกรรมตรงนี้นะ คุณก็เลยเหมือนกับว่าเออ ก็ดีแล้วนี่นะคะ ท้ายที่สุดเนี่ยนะ สร้างเวรสร้างกรรมอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลกรรมอย่างนั้นแน่นอน ทำให้ศัตรูอึ้งนะคะ ที่คุณรู้ถึงความวุ่นวายของพวกเขานะ นี่คือพลังงานของคุณ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ